สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกุมและลัคนากุม สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับขั้นการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้นะครับในวันวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเป็นวันสุดท้ายและเป็นวัน deadline add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ อ่า เป็นครึ่งปี หลังแล้วนะครับ เข้าสู่ครึ่งปีหลังในเดือนหน้าแล้วนะครับ ยังไงก็เผลอแป๊บๆเดียวเองเนาะ มีการโคจรยกย้ายราศีนะครับ ทั้งหมด ห้า ดวง แต่ว่ามีการ move ทั้งหมดเนี่ย หก ครั้งนะครับ ผมว่ามันเยอะเกินไปก็เลยแบ่งออกไปสอง อี พี เป็นอย่างละสามนั่นเองนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับ เดี๋ยวจะมี อี พี ที่สองตามมานะ ยังไงก็ติดตามรับฟังด้วยนะครับ จะได้ครบ ทั้งเดือนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันขาดขาดเกินเกิน ผู้ที่เกิดราศีกุมดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนากุมอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตนุราศีกุมอยู่ตรงนี้ได้ทั้งราศีและลัคนามีดาวเสาร์กุมหลักครับ โอเค ทีนี้ เราเหลือบไปดูตรงนี้ครับ มีดาวโคจรครึ่งวงกลมเนี่ยสวยมากเลย หายาก หาได้ยากมากเลยแบบไม่ขาดแม้แต่ราศีเดียวเนาะ ก็ถือว่า คือดาวทุกดวงอยู่บนข้างบนอย่างเงี้ยครับ ถือว่าดีนะ แต่ถ้าอยู่ข้างล่างไม่ค่อยดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ อ่ามีเรือนวินาศกับเรือนอริสองเรือนเนาะที่เรามีดาวอยู่ยังไงก็ถือว่ายังเป็นดวงที่ดีแต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ แล้วตัวเราเนี่ยหยุดไปหนึ่งราศีก็ถือว่ายังโอเคอยู่ เพราะว่าถ้าอยู่ข้างหลังก็จะเป็นดวงตาม ถือว่าปลอดภัยเพราะมีคนอยู่ข้างหน้านะครับ ถือว่าเป็นดวงที่ค่อนข้างโอเคหมายถึงเด็กเกิดวันนี้นะครับ อันนี้คือนอกเรื่องนิดนึงให้เกร็ดไปว่าพอเป็นดาวกระจายแบบนี้ เวลาดาวร้ายมาก็จะกระทบทีละเรื่องทีละเรื่องไม่รุนแรง แต่ข้อเสียก็คือเวลาดวงดีพฤหัสเดินเล็งเดินกุมเนี่ยก็จะทำให้ผลได้น้อยด้วยเหมือนกัน ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ มันจะต่างกับดวง กระจุกนะครับ ได้นั้นคือได้เยอะ แต่เวลาตกก็ตกเยอะเหมือนกันนะ ไอ้ดวงกระจุกเนี่ย แต่ดวงกระจายเป็นดวงคล้ายๆดวงเซฟอะครับ อ่า ประมาณนี้ โอเค ให้ไปดูในพื้นดวงได้นะครับ ว่าตัวเรามีดาวกระจายหรือดาวกระจุกนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้ก่อนให้เกร็ดให้เคล็ดไป ทีนี้เรามาดูกันที่ดาวดวงแรกครับ คือดาวอังคารที่จะมีการโคจรยกย้ายราศีในเดือนมิถุนายน เข้าสู่ราศีเมษวันที่สองมิถุนายนหกเจ็ดเสิร์ชขณะนี้อยู่ในราศีมีนนะครับ โคจรเข้าสู่ราศีเมษสองมิถุนายนหกเจ็ดเนาะ อังคารเสิร์ชแปลว่าอย่าใช้อารมณ์นะ เพราะว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งเข้มแข็งมากเลย อังคารเป็นเกษตรเนี่ยมีอำนาจมาก ถ้าเกษตรในพิจิกยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้า อยู่ในราศีเมษเนี่ยต้องระวัง เพราะว่ามันเป็นราศีที่หมายถึงการทำลายล้างแล้วการเกิด ใหม่ ดังนั้นเนี่ย มันจะค่อนข้างรุนแรงนิดนึงในราศีเมษนะครับอังคารเนี่ยต้องเข้าใจตรงจุดนี้มันเหมือนกับไฟสงครามอะครับพูดง่ายๆนะครับ อ่ะทีนี้ เมื่ออังคารเป็นเกษตรเนี่ยก็ถือว่าเข้มแข็งเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ใช่เรื่องที่เสียนะครับพอมาจากเรือนที่ดีคือกรรมะไปสู่เรือนซาชะแต่แค่บอกว่าอย่าใช้อารมณ์เพราะการใช้อารมณ์จะนำความผิดพลาดมาสู่ได้นะครับทำอะไรใช้สตินิดนึง กรรมะ ไปสู่เรือนซาชะแปลว่างานกรรมะคืองานกับปัจจุบันวิ่งก็หาเรือนสาชะแปลว่าการติดต่อการพูดคุยการสังคมเอกสารสัญญาการเซ็นสัญญานะครับ อะไรประมาณนี้เพื่อนอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นเนี่ยมีงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารแปลว่าเดือนนี้จะต้องมีการติดต่อสื่อสารเกี่ยวเรื่องการงานค่อนข้างเยอะจะต้องมีการพูดคุยการแลกเปลี่ยนการเจอคนมากหน้าหลายตานะครับ เอ่อเจอ อาจจะมีปัญหาเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าคนเยอะไงมันเลยเหมือนกับมากคนก็มากความอะไรประมาณนี้ครับแต่ไม่ได้เสียนะแต่แค่ว่ามันยุ่งวุ่นวายเรียกอย่างนี้มากกว่า เรียกว่ายุ่งวุ่นวายดีกว่าเนาะ ก็จะทำให้เราอ่ะต้องหัว กดก้นขวิดอะไรนะที่เขาเรียกอะไรนะ หัวหดก้นขวิดเหรออะไรสักอย่างหนึ่งเออนั่นแหละ ก็คือพูดง่ายว่า จะค่อนข้างวุ่นวายนิดหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าพยายามเลือกคบคนนิดหนึ่งแล้วการงานจะไปได้รอดนะครับจะหมายถึงคนร่วมงานก็ได้จะหมายถึงจะต้องมีการวุ่นวายเกี่ยวกับการสื่อสารเกี่ยวเรื่องการงานแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับอะไรประมาณนี้ทำนองนี้ค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะเรื่องจุกจิกกวนใจเล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะไม่ได้มากนะครับไม่ถือว่าเป็นเรื่องเสีย โอเค อังคารเป็นเกษตรมันก็ถ่ายได้แค่นี้นะครับมันไม่มีอะไรมากแต่ถ้ามีดาวสถิตอีกดวงหนึ่งหรือดาวอังคารมาอีกเจ้าเรือนหนึ่งก็จะได้ดีกว่านี้หน่อย ต่อไปดาวพุธครับดวงที่สอง ดาวพุธเนี่ยก็เป็นเกษตรในเรือนปุตตะเหมือนกันอยู่ในราศีมิถุนเป็นเกษตรเนาะยี่อ่าขอโทษครับวันที่สิบมิถุนายนหกเจ็ดเสิร์ชเห็นไหมอังคารเสิร์ชพุธก็เสิร์ชด้วยหมายความว่าดาวพุธคือดาวแห่งความคิดพอความคิดมันเร็วปุ๊บมันก็อาจจะผิดพลาดได้ง่ายเห็นไหมครับคิดปุ๊บทำปั๊บ ก็ผิดพลาดเลยอันนี้คือให้ระวังเตือนไม่ได้หมายถึงว่าผลจะร้ายนะครับแต่แค่ว่าให้ระวังผลอาจจะร้ายถ้าเรากระทำตามนี้ก็คือคิดปุ๊บทำปั๊บแต่ไม่ได้วางแผนไม่ได้ รอบคอบไม่ได้รัดกุมนะครับดาวพุธเป็นเกษตรก็ดีอยู่หรอกแต่มาจากเรือนมรณะด้วยนะครับหมายถึงเข้มแข็งดีในรอบหนึ่งปีอังคารก็ในรอบปีครึ่งนะครับมรณะก็คือการเสื่อมความเสื่อมทั้งปวงความเสียหายทั้งปวงความเดือดร้อนใจรำคาญใจทั้งปวงคือราศีกันโคจรอยู่ในเรือนปุตตะได้ตำแหน่งเกษตรแต่มันก็ดีในเรือนปุตตะมันขัดแย้งแล้วทีเนี้ย ปุตตะแปลว่าความสุขความสมหวังแต่มรณะคือความไม่สมหวังดังนั้นจึงหมายความว่าพอปุต ตะดนมรณะรบกวนก็หมายความว่าสุขสุขดิบดิบ สุขเข้าสอแทรกเคยได้ยินใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะมันหมายความว่า มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจไปซะทุกเรื่องเรื่องบางเรื่องก็ได้บางเรื่องบางเรื่องก็ไม่ได้เพราะเกษตรยังไงก็ได้ไงแต่มันมีมรณะแปลว่ามีเรื่องให้เสียใจแปลว่าดีไม่ดีอาจจะตีได้หลายความหมายนะหนึ่งมันจะหมายถึงว่าคาดหวังอาจจะผิดหวัง สอง อ่าอาจจะมีเรื่องที่สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างคะเคล้ากันไปหนึ่งเดือนมันแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นไม่นานครับ ดาวพุธอยู่แค่หนึ่งเดือนนะครับ สามคือ การที่ คือความสมหวังมันจะมาไม่ติดกันอ่ะมันจะแบบมาแล้วหายแล้วมาแล้วก็ว่างอะไรประมาณเนี้ยคือมันอาจจะไม่ได้แบบติดไปติดไปต่อกันตลอดอะไรแบบเนี้ยครับดังนั้นอย่าคาดหวัง เอาง่ายๆวิธีการแก้อย่าคาดหวัง ผลที่จะมาเดี๋ยวทำให้ดีที่สุดเดี๋ยวผลมันก็ออกมาตามนั้นน่ะให้เรา คิดถึงความเป็นจริงครับ อ่านหนังสือ อ่าทำข้อสอบได้มันก็สอบผ่านอ่ะอย่างเงี้ยเข้าใจปะไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือ ขี้เกียจอ่านหนังสือ ไปทำก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแล้วผลออกมามันจะเป็นอะไรนะครับ มันก็ต้องไม่ได้ถูกไหมเออนั่นแหละมันก็ make sense อ่ะคือใช้ common sense เราเองเราก็รู้แล้วอะว่ามันจะคืออะไรดังนั้นนี่ก็เหมือนกัน มันจะออกมาสมหวังหรือไม่มันอยู่ที่การกระทำของคุณนั่นแหละมันอยู่ที่การคิดการกระทำผลมันจะออกมาตามนั้น เออ reaction จะเท่ากับ action ไงถ้าเผื่อ action ยังไง reaction ก็ออกมาแบบนั้นเข้าใจไหมครับเออเหมือนกับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอ่ะเราก็รู้กันอยู่เนี่ยแหละครับประมาณนั้นดังนั้นเราไม่ต้องไปคาดหวังกับมันว่ามันจะออกมาว่าจะดีหรือเปล่าเนาะจะได้หรือเปล่าเนาะอย่าไปคิด ทุกอย่างออกมาตาม พฤติกรรมของเราออกมาตามการกระทำของเรานะครับแค่นี้ตั้งต้นไว้เลยว่าเราทำได้คือได้ทำไม่ได้คือ fail โอเคประมาณนี้ก็ง่ายๆวิธีการดูแล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังกับมันและผลจะออกมาเป็นไปตามที่คาดค่อนข้างจะดีนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าเราทำได้แล้วผลออกมาจะได้ดีเสมออันนี้ไม่แน่นะครับมันหมายความว่ามันแล้วแต่ว่ามีปัจจัยอื่นเข้ามาแทรกคือชีวิตมนุษย์เราอะบอกเลยนะ การที่ทายให้ถูกอะยากมากเลย ไม่ใช่ว่าการทายดวงจะง่ายนะครับเอาคุณคิดดูว่าเขาคิดอะไรเราจะตอบได้ไหมล่ะว่าเขาคิดอะไรอยู่ถูกปะ เออทุกอย่างมันไม่ได้บอกมันตรงหน้าผากไม่คือขนาดอ่านสายตาได้เรายังไม่รู้เลยว่าตกลง เขาอะไรคือเขาว่าผิดหวังหรือสมหวังอันนี้เราพอดูได้แต่ว่าเขาคิดอะไรเนี่ยดูยากมากเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยเราจะไปอ่านความคิดของคนมันไม่ได้เพราะเราไม่มีจิต สัมผัสพิเศษที่เราจะรู้ว่าเขาคิดอะไร แต่เราแค่ใช้เครื่องมือในการพยากรณ์ก็คือโหราศาสตร์ไม่ใช่สิ่งที่วิเศษผมขอเตือนพวกคุณอีกครั้งหนึ่งว่า อย่าหลงกับโหราศาสตร์มากจนเกินไปเพราะโหราศาสตร์คือเครื่องมือที่สามารถทำให้เราสามารถรู้อนาคตรู้อดีตได้ปัจจุบันได้ คือสิ่งที่พิเศษหมายถึงพิเศษใส่ไข่อะครับแต่ไม่ได้หมายถึงวิเศษเพราะมันไม่สามารถรู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอะไรเป็นอะไร ถูกต้องแม่นยำมันไม่ใช่ครับ โหราศาสตร์ไม่ได้สิ่งที่ถูกต้องแม่นยำ แต่ว่าจะแม่นยำมากแค่ไหนอยู่ที่ประสบการณ์ของนักพยากรณ์ เข้าใจไหมครับแล้วก็ข้อมูลของคนที่ให้ดังนั้นเนี่ย มันต้องประกอบกันหมายถึงเราอ่ะ ส่งคลื่นสัญญาณไปที่คุณแต่ถ้าคุณไม่เปิดรับ คุณปิดปิดบังบังคุณเปิดนะแต่แอบแอบแง้มแง้มอ่ะเราก็ดูไม่รู้เรื่อง มันก็อาจจะไม่ได้ตอบได้ถูกต้องนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยเออดังนั้นเนี่ย อันนี้มันมันง่ายมากความมั่นใจอ่ะเออเอาเป็นว่าผู้รับสารกับผู้ส่งสารต้องจริงใจทั้งคู่ต้องเปิดรับทั้งคู่แล้วผลออกมาถึงจะค่อนข้างดีแต่ก็ต้องอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยแหละว่ามันจะทายถูกมากแค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะอันนี้เตือนไว้ด้วยนะกับการดูโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ อย่าหลงละเลงไปกับคำว่าไสยศาสตร์มากจนเกินไป บางคนไม่ได้คิดหรอกแต่ว่ากำลังทำอยู่ต่อไปสุดท้ายคือดาวศุกร์นะครับเข้าสู่ราศีมิถุนไปกลุ่มกระดาวพุธด้วยคู่ธาตุน้ำอยู่ในปุตตะดูเหมือนจะสมหวังมากเลยเพราะว่าพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเป็นละมุมละม่อมมีณเมตตามีคนช่วยเหลือสนับสนุนแต่อยู่ผิดธาตุเพราะอยู่ในเรือนธาตุลมนะครับสิบสี่มิถุนายนหกเจ็ดดาวศุกร์เนี่ย ตกปุตตะมาดูเหมือนจะดีเพราะศุกร์แปลว่าสมหวังหรือความสุขไปอยู่ในปุตตะความสุขความสมหวังมันก็ดูจะเหมือนดีแต่เมื่อกี้บอกแล้วว่าดาวพุธมันรบกวนทำให้เกิด ความผิดพลาดบ้าง สมหวังบ้างผิดพลาดบ้างอะไรเงี้ยครับที่ดาวศุกร์มาจากเรือนพันธุแปลว่าครอบครัวหรืออสังหา ไปตกเรือนปุตตะแปลว่าจะได้บ้านหลังใหม่อ่ายินดีด้วยมีเกณฑ์ได้บ้านหลังใหม่นะครับมีเกณฑ์จะได้ซื้ออสังหาเพิ่มเติมนะครับจะได้อสังหาเพิ่มเติมจะมีครอบครัวนะครับอาจจะมีบุตรด้วยซ้ำคือหมายความว่ามันจะเป็น step อย่างนี้ครับ ใครอยากซื้ออสังหาเพิ่มก็จะมีอสังหาได้ความมั่นคง ใครแต่เป็นสิ่งใหม่ๆนะครับไม่ใช่สิ่งเก่าสิ่งเก่าหมายความว่าใครผ่อนบ้านอยู่แล้วอาจจะไม่ใช่อาจจะได้ใหม่อีกอาจจะได้รถเข้ามาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับหรือใครมีบ้านอยู่แล้วอาจจะได้บ้านอีกหนึ่งหลังอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ คือจะได้สิ่งใหม่ๆพันธุปุตตะปุตตะคือสิ่งใหม่นะครับพันธุปุตตะก็หมายถึงจะได้แต่งงานใครโสดจะได้แต่งงาน ใครแต่งงานแล้วอาจจะมีบุตรอ่ะเรียงตาม step โอเคหรือใครแต่งงานแล้วอาจจะมีความมั่นคงนะครับประมาณนี้ทีนี้มาจากอีกหนึ่งเจ้าเรือนคือภพสุภา สุภาพแปลว่าความสุขความเจริญนะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่า อ่าสุภปุตตะก็หมายความว่าผู้ใหญ่กับผู้น้อยมันเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่กับผู้น้อยก็แปลว่าอาจจะหมายถึงผู้ใหญ่เนี่ยอนุญาตในการที่แบบว่าเออคุณแต่งงานได้แล้วนะแบบผู้ใหญ่อยากให้คุณเป็นฝั่งเป็นฝาอะไรประมาณนี้ครับมีดาวพุธอยู่ด้วยมีการพูดคุยสื่อสารกันคุยกันตกลงกัน พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเป็นระบุมระม่อมเป็นลักษณะของการที่ ไปในทางเวที่ดีเป็นในทางที่แบบเออมันถูกใจมันค่อนข้างโอเคแต่อย่าคาดหวังอย่างที่บอกไปทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปอธิบายไปตามขั้นตอนบางทีพ่อแม่อาจจะยังรับไม่ได้ตั้งแต่แรกแต่ว่าสื่อสารไปสื่อสารมาเอ่อเขาเรียกอะไร ให้พยายามปรับความเข้าใจก็อาจจะเข้าใจในภายหลังได้อะไรประมาณนี้อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งคิดว่าเขาต่อต้านอะไรแบบนี้ให้เราพยายามก่อนนะครับเพราะว่ามีมรณะมาอยู่ด้วยดังนั้นเนี่ยก็ค่อยเป็นค่อยไปเปลี่ยนแปลงให้เขาเห็น การเปลี่ยนแปลงเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนใจเขาได้อะไรประมาณนี้ครับทีนี้ ว่าเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยด้วยมันแปลว่าเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยได้นะครับก็คือจะได้บ้านหลังใหม่นั่นเองย้ายจากบ้านหลังเก่าไปบ้านหลังใหม่อ่ะก็มีสิทธิ์หรือจะมีบ้านหลังใหม่เพิ่มขึ้นมาก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเหมือนกัน แล้วมันกระทบกับสุภาคือการใช้ชีวิต อ่ะก็แปลว่าใช้ชีวิตจะดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นจากสิ่งนี้ดังนั้นเนี่ย คนราศีกุมลัคนากุมไปในเวที่ดีในสามดาวดวงนี้แต่ต้องแลกกับการเปลี่ยนแปลงถึงจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และดาวสามดวงนี้จะให้คุณประโยชน์ทั้งหมดแต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงคุณอาจจะมีความผิดหวังบ้างสมหวังบ้าง คลาเคล้ากันไปก็แปลว่าเป็นทุกขลาภโอเคไหมดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมาซึ่ง ผลที่ดีหรือดวงดีตามดวงชะตาของต้น ถึงกลางเดือนมิถุนายนนั่นเองถือว่าเป็นการปีที่เปลี่ยน สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นได้เหมือนกันเนาะ สำหรับคนราศีกุมและลัคนากุมส่วนใหญ่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับแล้วก็มักจะมีเสียอยู่แค่จุดเดียวเท่านั้นเหมือนกัน คนกุมก็เหมือนกัน มีเสียอยู่จุดเดียวคือดาวพุธมาจากราศีกันนี่แหละนอกนั้นคือดีหมดเลยเนาะยังไงก็ยินดีด้วยครับกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ